สบายดี e. มืันนี้หลังจากตุ้งน้อยเห็ดตำซัวมาแล้วแล้วตำมีมาแล้วตุ้งน้อยก็จะมากินเนาะกินมาเด้มาเด้เดกินตำซัวหรือว่าตำมีกับตุ้งน้อย

้ากงานเนี่ยมันจะเป็นพักที่ว่ามีหนามเนาะจิตออกออกจมๆน้อยหนึ่งหน่อยนี้อืมอน้อยเห็ด่ะมีเห็ดนม โอ,อ้โหฮมันเดิมไม่ได้กินตำม,มีหรือว่าตำม,มั่วกับตุกน้อยเนาะตุกน้อยจะแครอทกับเห็ดน้ำ เพิ่มสมุนไพน์เนอะตักบวงกะเก็บจากหน้าบ้านเราเองน่ะมาเสือกับปลุกเองใส่ไปเลยอะพอมาำวิธีการเช็นเนอะต้องไปบึงในคลิปอ่าก่อนที่ตุ๊กน้อยเห็ดเน่ะว่าเห็ดวิธียังแต่จนะถึงขา้จะเผ็ดนิดน,นึงนะะเนอะโดยมาเผ็ดมา ใช้พริกบัวลายหรอกใส่พริกประมาณสามชิ้นว้ชิ้นว้จตกก่กระเพ็ดเพราะพริกมันเผ็ดนี่เองนะที่นองทางไหนเนาะมึงวันเนี่ย mất không tin cả, à bị gỉn nó bẻng mãi buồn น้อยมั่นแล้วเพราะว่ารสชาติมันจะออกสม่ำๆหนึ่งส,สำหรับผักอมงา 嗯，好。Mm. ก,กินต่ำกินตํำกินก็พอบ้านแต่พ่อวานเหมือนฟ้าไปเวียงวัน,งนนี้เลยได้กินข้นเดีบกแซ่บพักงานแซ่บสไต <laughs> Chuyện này có vô tổng chạy giải được Nhịp yên mình <laughs> อืมครับอยากจุ๊ง่าจะคอยกินไปแล้วว่าแบ๊ดจุงก็ไมชิบเบอ่์ละตุ๊งใดกะขอลาเพื่อนไปก่อนไว้อัน มือหน้าตุ๊กน้อยสิมากินอีหย่างให้บึงอ่ะบึงอย่าลืมไปกดปปกดกดกดซับสกายให้ตุ๊กน้อยในเอกดจะยิงพร้อมเจะแ,แจ้งเตือนในเวลาที่ตุ๊กน้อยอัปเดตอ่ากปใหม่ๆมาอย่าลืมใส่กดไลค์กดแชร์กดซับสกายแดกกดกระลิงให้ตุ๊กน้อยนำเนอะสำหรับวันนี้สบายดี